องค์พระขาวล้ำค่า แหล่งน้อยหน่าลือเลื่อง เมืองแห่งข้าวโพดหวาน ถิ่นตำนานดงพญาไฟ
เล่าขานสืบสานประวัติศาสตร์ สวัสดีค่ะ ดิฉัน เด็กหญิงศรีลักษณ์ จุตโน
ดิฉันเด็กหญิงพิมวิกา แซ่ว่าง
และดิฉันเด็กหญิงอลิสา ประเสริฐศรี
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวัดมิตรภาวนาราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่
ความภูมิใจในท้องถิ่นของฉัน วัดเทพพิทักษ์ปุณณาราม ที่มีพระพุทธรูปสีขาวขนาดใหญ่ ชื่อว่าพระพุทธสกลสีมามงคล โดยวัดเทพพิทักษ์ปุณณาราม ก่อตั้งขึ้นโดยหลวงพ่อลี ธัมมธโร สร้างวัดที่เชิงเขาสีเสียดอ้า ตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โดยมีพลเอกพงษ์ ปุณณกันต์ เป็นกำลังสำคัญในการจัดการก่อสร้างให้สำเร็จ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสอง หรือเป็นที่รู้จักกันว่าวัดหลวงพ่อขาว
หลวงพ่อขาวมีขนาดหน้าตักกว้าง ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า เมตร สูง สี่สิบห้า เมตร หมายถึง พระพุทธองค์โปรดเวไนยสัตว์อยู่ สี่สิบห้า พรรษา หรือเรียกว่าทรงทำพุทธกิจอยู่ สี่สิบห้า พรรษา หลังจากตรัสรู้แล้ว สร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก โดดเด่นอยู่บนยอดเขา สูงจากพื้นดิน หนึ่งร้อยสิบสอง เมตร หรือ ห้าสิบหก วา หมายถึง พุทธคุณ ห้าสิบหก ประการ ทางซ้ายและทางขวาของพระพุทธรูป สร้างโค้งเว้า ลักษณะใบโพธิ์ บันไดทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ขั้น หมายถึงจำนวนพระอรหันต์ทั้งหมดที่ไปร่วมชุมนุมโดยมิได้นัดหมายในวันมาฆบูชา
พระพุทธสกลสีมามงคล หรือหลวงพ่อขาว นับเป็นพระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีประวัติที่น่าสนใจอยู่ภายในเช่น การสักการะบูชา มีสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจ ถ้ำต่างๆ สมเด็จพระพุทธรูปปางเลไล ภายในบริเวณวัดยังมีแหล่งการเรียนรู้ ให้นักเรียนหรือนักท่องเที่ยวเข้ามาสัมผัสระบบนิเวศที่สมบูรณ์อีกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ